ดีค่ะ โอ
โอ้ยตายตายตาย
้ช่องเอื้องสตอรี่พบช่องเอื้องสตอรี่ค่ะ
ให้กำลังใจแล้วสู้เด้ออดทนเอาเด้อ
เพิ่นน่ะ
ถ้ามันผ่าน ชุด ไอ้ช่วงลำบากต่อไปเขาก็อยู่ได้
อืม
ให้กำลังใจตั้งแต่เพิ่น ไล่สดเฮ็ดคลิปเพิ่นเว้าบ่ค่อยท่องบ่ซัดว่าเว้าเลยบอกเพิ่นเว้าเลยว่า
ค่ะค่ะ อืมค่ะ
ตอนที่อยู่ในช่องตอนที่ช่องนั่งเว้าผู้เดียว
อืม
จำได้จำได้แล้วจำได้แล้ว
ตอนนั้นคนก็เบิ่งบ่หลายค่ะ
เออเอออันนี้เราไปเฝ้าเพิ่นให้กำลังใจเพิ่น
อืม ค่ะ
ป๋าขึ้นอยู่ใต้ตำต่อเนี่ย
<laughs>
ก็คือแบบเป็น FC คือกันเนาะ
ต่างคนต่างเป็น
อืม
FC กัน
ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ค่ะอืม
แม่น เพิ่นกัน
เฮาก็
เพิ่นว่าสิเว้าเรื่องน้องหญิงดีบ่หรือสิเว้าเรื่องหยัง
อื
เออเว้าโลดเอาเว้าหยังก็ว่าตอนนี้เฮ็ดช่องใหม่ๆปาดเอามาบัด
ม ค่ะ
เว้าเกี่ยวกับวงเว้าเกี่ยวกับ
เอ๊ะ รู้สึกว่าสิเคยเข้าไปห้องน้องแป้งอยู่เด้
เออ เออ
แม่นบ่ค่ะเอ้า
แม่นแม่นแม่นโอ้จำได้แล้วคันว่าจั่งซี้อ
เออเออื
มแม่นแม่นแม่น
ครับไป รุ่น แม่นแม่นตัวไปต้อง
ขอบคุณหลายๆค่ะ
<chuckles>
หนูก็
ปาด
อ้าวบ่คิดว่าสิมาพ้อก็เอ้าคือคันพ้อมุกบ่เว้าสิจำบ่ได้เด้นี่จำได้แล้ว
สิเว้าให้เป็น น้องแป้งร่ำล่ะ
ใช่ใช่ <laughs> เขา
แป้งร่ำร้านตาชิง
เออ
เอิ้นว่าจุดใต้ตำตอพี่น้อง
เป็น FC กันอยู่กัน
เนี่ยค่ะ
บ่คิดว่าฝันว่าสิมาเป็นแอดมินสาวน้อย
อืมค่ะ
เพราะว่าหนูบ่ได้อยากแบบว่าอยากให้คนรู้จักปานใดค่ะ
จ้ะ
เออ
อยากให้ดังเพราะว่าเจ้าของ ความสามารถ
ไม่ถ้าเรามาอยู่ในจุดนี้เราก็ต้องเปิดเผยตัวตนแล้วเนาะเพราะมันว่ามันบ่ใช่เราก็ต้องแนะนำตัวให้คนรู้แล้วค่ะอืม
เออ
<chuckles>
ขอบคุณหลายๆค่ะ
โอ้ยเอาไปเอามาไทยกันเองตัวนี้ <laughs>
ให้กันเองให้กาฬสินธุ์นี่ค่ะ
เออ
อืมนี่แหละค่ะ
รู้จักกันแต่ว่าจำบ่ได้เด้
ค่ะอันนี้
ตอนที่เขาไปสาวน้อยจำบ่ได้
อืมจ้ะ
ก็ติดตามช่องพ่ออยู่
โอ้คุณครูแม่เหมียวน่ะไล่รวมกัน
เพราะว่า
คุณแม่เหมียวมาบ่
เพิ่น อยู่สกล
เพราะว่าเขาไปห้องไร่จะเจอน้องแป้งอยู่ทักทายอยู่ตอนนั้นน่ะแต่ว่าโอ้ย
ใช่ แป้งรับ
<chuckles> น้องแป้ง
ถ่ายรูปไปเลยชิบชิบชิบ
อืม
ชึบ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 
อืม
<chuckles> อันนี้ก็ชึบชึบชึบคนนี้ <laughs> ไม่คิด
นี่
เดี๋ยวถ่าย
ว่าเราจะเจอ <chuckles>
เดี๋ยวถ่ายให้คุณแม่เหมียวเบิ่งก่อน
อืม
รีบถ่ายเลยค่ะ
จุดใต้
ค่ะ
จุดใต้ถ้าเพิ่นดังแล้วเพิ่นสิถ่ายบ่ได้
เอ้
ขอบคุณหลายๆค่ะพ่อ
ย
แหม
<chuckles> ก็เป็นกำลังใจให้น้องตั้งแต่มื้อนั้นหนูก็สัมภาษณ์น้องตั้งแต่มื้อเพิ่นมาใหม่ๆ
เออ เอาถ่ายเลย
ค่ะ
ถึงบ่ อาด มาเจอตัวจริงเสียงจริง ให้กำลังใจเพิ่นตั้งแต่ใดเด้
เอาแล้วบาดนี้เอาแล้วบาดนี้เจอกันอีกแล้ว
แม่นค่ะ หนูจำได้ว่าพ่อเม่นว่า
ว่าแม่นพ่อลูกเจอกันละบัดนี้
แม่นว่าพ่อเม่นว่า เสื้อบอสโจว่ามองคนบ่ผิด
อื
เออ
เออ
มว่าหยังก็ลูกเอาไหมเอาไหม
เสื้อว่าบอสโจมองคนบ่ผิด
อ๋อ
เออแม่นแม่นแม่นไอ้เป็นไงนะเป็นแม่เพิ่นน่ะ
อ่าอ่า
เพิ่นมีแบบ
อืม
เส้นในการมองคนจัง
อืม
ขอบคุณหลายๆค่ะพ่อ
ขอบคุณค่ะ
เอาไปในช่องเด้อเฟซบุ๊กวรพงษ์เด้อ
ค่ะ
เฟซเดียวกันชื่อเดียวกับช่องอะไร
ค่ะ
ตั้งใจเอาเด้อสู่เอาเด้อให้มันไปตลอดผ่านอยู่แล้วเพราะว่า
ค่ะ
คนเอ็นดูคนหลาย
ค่ะ
เออคนเอ็นดูหลายแม่นแม่นคนเอ็นดูหลายเนาะส่วนมากเข้ามาเขาจิไม่ดราม่าเพิ่นบ่ค่อยโดนดราม่าปานใดเนาะ
อีหลีบ่
เออ
โดนตอนที่แบบแม่น
แต่ยังหน่อยอยู่ยังหน่อย
แต่ก็สู้ค่ะสู้
อืมค่ะ
ยังหน่อยยังหน่อยยังหน่อยเรื่องอะไร
จั่งใดเราก็เจอกัน
เชียร์เต็มที่ค่ะแม่
เนาะก็เป็นกำลังใจให้เขาตั้งแต่มื้อเขาเข้ามาใหม่
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยอย่างว่าได้มาเจอกัน
ๆค่ะ <chuckles>
เพิ่งผ่านวันเกิดหนูมาหากรกฎานี่ล่ะ
อื มสู้ๆค่ะลูกอนาคตเราอืม
ยากเออว่าได้
เอ้ย
บ่คิดว่าน้องแป้งจะมาเจอ
เอาเป็นยังไงเป็นตัวจริงเป็นยังไง
ตัวจริง
เผาอ่ะ เผาเนาะ
รอค่ะ
เออเห็นบ่
รอ
เพราะว่าอยู่ในโทรศัพท์จะอีกแบบหนึ่ง
เผาอ่ะ
ตัวจริงเพิ่นแบบ
มันก็ ปกติเพิ่นสิใส่แว่นตาแล้ว
สอใส ใช่ค่ะ
อ่า
ก็ใส่หูฟังจั่งซี้ ใส่ไมค์เพิ่นก็เว้า เกี่ยวกับวงสาวน้อย
เออ
อืม
หน่อย
นั่นล่ะหนูก็ศึกษากับเพิ่นนั่นล่ะ
บอกมานะว่าหักแพงเอาหญิงน้อง
ค่ะ
ค่ะ
หญิงบอกก่อนหมู่ ช่องพานกับน้องหญิงนี่แหละ
อืม
หลังจากนั้นก็ เขาบอกหลายๆคนในช่อง อันนี้มากก็รถตู้บอก
ค่ะ
เดี๋ยว
ตอนแรกก็นึกว่าสิบ่ได้มา
นะ
ตอนแรกนึกว่าสิบ่ได้มาเพราะว่า
อืม
นึกว่าบ่มีรถมา
อืม
เห็นความดีใช่ไหม เราเห็น มีแววล่ะคุณยังเลือกให้โอกาสคนน่ะ
อืม
ขนลุกเลย
เอาอีหลีเรื่องจริงเด้ เอาคนชี้ไปบอกแต่ละคนแต่ละคนนี่แต่คนที่ดังๆของมือนี่ บโจซี่ใส่ไฟปั๊บดังเลย
ค่ะ
ศิลปินซิมซี่บ่กี่คนดอกคนซี่ มันนี่คือการตัดคนเลือกอ่ะ คนต้องเล่นเห็นกันสักอย่างอ่ะล่ะ
ค่ะ
น่าจะเห็นเรื่องความตั้งใจความซื่อสัตย์
ฮะ
ค่ะ
ความตั้งใจความซื่อสัตย์เนี่ยคล้ายๆว่า บ่มีพิษมีภัยกับไผน่ะ
ค่ะ
ฮะ
เราสิมองเห็นแบบนั้น เพราะว่าเรามีเส้นเราสิมองแล้ว ก็เป็นคนดีนะ เอออย่างน้อยเป็นคนดีมันก็ได้เปรียบเด้อ
ค่ะ
คนว่าใดบ่โจว่าใดคิดดี
พ่อโจว่าคิดดีทำดี ขยัน
คิดดีทำดีแล้วสิ่งดีๆจะตามมาเออนั่นแหละทำตามที่ผมบอก
ต้องตามมา ค่ะ
ทำไปเลยทำไปเลย
อ้าว
ขอบคุณหลายๆค่ะ
หนูสิไปไล่นอนที่จั่งใดสิไปบ่ได้
ฮะ
นั่นแหละแป้งดู
ตามจอบอก
จ้างดูแท้
มันล็อกบ่ค่ะแม่
นี่ไงมันก็ไม่ล็อกนะ
เอา กลับก่อนค่ะ
เนี่ยเขาผ่านก็มือผมอย่างเงี้ย จอบเบิงจอบเบิงมึงไม่รู้จัก
เอาแล้วเอาแล้ว <chuckles> เอาแล้ว
คนนี้
เอาแล้วแป้งเจอใคร
ฝากช่องฝากให้ใครฝากช่องให้
โอ้ย
เอา
อันนี้ไม่ฝัน แต่เราจำไม่ได้
หนูยังขึ้นไลฟ์ไม่ได้เลยอ่ะ
ทีมงานเดียวกันหมดเลยดูเนี่ยนี่บอกคือเด็กแว้นหมดเลยเนี่ยเด็กแว้นแล้ว
เจอใครคะน้องแป้งเจอใครคะเจอ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวพี่จอบ
ใคร
พี่จบเบิ
เบิร์น
เฮ้ย
ง พี่จอบเบิงเป็นคนดันค่ะ
รู้จัก คือในออนไลน์เนี่ยสนิทสนมกันรู้จักกันหมดนะ
อืม อืม
แต่เพิ่งเห็นตัวกันคือเพิ่งเจอตัวจริงเนี่ย นี่ก็รู้จักครับคือฝากช่องให้กัน้
โอ ยบ่แม่นย้อนคายอ้อเว้านี่มาปานพี่น้อง
เออสงสัย
ไอโออยู่
พอ
พี่น้องมาเจอกัน
น้องเข้ามาเราก็เอาไอ้ แท็กไอ้ เรียกว่าฝากช่องให้น้องก็เอา
อืม
ลงไว้แล้วให้คนติดตามไว้ก่อน
จ้ะ
เอาถ้าไม่มีใครก็
เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะพี่น้องขอบคุณที่ติดตามรับชมเอื้องสตอรี่ค่ะสวัสดีค่ะ